พ่อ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 
โอเค
ได้เลย
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยายเป็นไง
ไม่เป็นไร
ยายสบายดีไหม
สบายดีแต่ขอน้ำขวดเดียว
น้ำขวดเดียวได้เลยยายยายลง
ยายต้องออกนี่ยายยายจะมาอยู่ต้นไม้ได้ไง
ลงมาเรือยาย
อย่าลงเลย
ลงลงลง
ไปไหนจะอยู่บนนี้มันปลอดภัย
ไม่ไม่ยาย
อยู่บนต้นไม้ปลอดภัยที่พักพิง
อยู่ในบนนี้มันไม่ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้ว
ตัวเชื่อผม
น้ำลดแล้ว
ตัวเชื่อผมตัวเชื่อผมยายแต่เดี๋ยวมีมีดีคนลุยเม็ด
ไอ้นี่มึงยายมิ่น
ไม่เบื่อยาย
ไม่มินตัวหลับ
แมว ที่คนบ้าน
ตัวเชื่อผมนี่ผมคนเราบ้านเดียวกันผมไม่ปล่อยตัวอยู่บนนี้
เออ
มาเร็วมาเร็วมามาช่วย
อย่าไปนะพ่อขวดเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยลูกหลาน
ทุ่นสวย
ไม่ไม่
แต่ผมปล่อย
ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าน้ำมาหรือว่าต้นไม้มันพังอะไร
ผมเสียใจนะถ้าว่าผมปล่อยตัวมันนี่ไม่ได้
ฟังยายฟังยายก่อนนี่นี่มันพุดขึ้นมาแล้วบ้านยายด้านบ้านยาย
เออเดี๋ยวไปกับผมก่อนนี่ไปกับผมก่อนไปอยู่บ้านผม
ไอ้อยาก
วายเลย
เอ้แมว
เอาแมวไปด้วย
เอาแมวเอาแมวไปด้วย
เอาแมวเอาแมวไว้ผมก่อน
เอาแมวไปด้วย
นี่ไงนะแมวยายรุ่น
ไม่โดน
ไม่โดน
ผมหลักไม่จบ
มันไม่มันไม่ไปกับใคร
เออการลงมา
ลงมาลงมากับยายไง
เออลงมากับยายเออมา
เดี๋ยว
กับยาย
เอา
เอาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ครับเอาแมวให้ลงมากับยาย
เอานี่มานี่ก่อน
โอเคลงมากับยาย
อาบอกก็แมวไว้
อ่า
เดี๋ยวน้ำรถไปวนมา
เก่งอยู่เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกบ้านลงตรงนี้ว่า
เอาลงทางนั้น
ลงมา อ่ามาทางนี้ก็ได้มา
เอาแมวแมวเอาแมวลงมาก่อน
ลูกเบ้าลงลงไปเฉยด้วยกัน
เอาแมวไม้ก่อน
แมวแมวมันไม่ไปกับใคร
โอเคโอเค
มาลงมากับยาย
เอาลงมากับยายเลย
ตรงนี้นะ
ควักไปก่อนนี่ควักไปก่อน
ตรงนี้นะ
เออ
ไอ้นี่ตายก็เดี๋ยวนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอ้ยต่างคนต่างแมว
เล่าเลย
เออ
เดี๋ยวผมไปอาบน้ำห้าวันเลย
เนี่ยนี่ยายนี่
เธออาบ
อ่ายายมาเร็ว
น้ำไล่วันซึ่งยายกี้แมวมั่งกี้คนมั่ง
ผมมาอาบน้ำเป็นวัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เบอร์
ยาย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าลูกบ้านไปไหนตุ้งนั้น
ใส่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 
ไหนตุ้งนั้นไหน
โอเค เอายายลงมาเลย
อ่ายายมา
ไอ้อยากไปเรื่องนี้
ไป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 
ไปยาย
มิ่นจัง
เอาไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย่างเลย
ยางมาตรงนี้ก่อน
อ่า
โอเค
โอเค
โอเคครับ
ไอ้มิ่นมิ่นยายมิ่นจังนี่
ทุกคนมินพี่
อ่าอันนี้แมวยาย
อ่าแมวยายจับแมวยายไปก่อน
นั่งหลังเลยครับนั่งหลังเลย
นั่งหลังเลย
โอเค
นี่นี่ได้เสื้อก่อน
อ่าอันนี้แมวมาแล้วอ่าแมวมาแล้ว
เดี๋ยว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 
อ่านี่
เอานี่ได้เสื้อก่อนเร็ว
ครับ
ยกเยอะกว่านี้
เดี๋ยว